เมื่อกี้หน่อยส่งเป็นลิงก์ให้ใช่ไหมคะ ให้พี่กดไปแตะไปตรงเนี้ยค่ะ แตะไปเลย แตะตรงเนี้ย มันจะพาไปที่หน้าแอป พี่ดาวน์โหลด พี่ยังไม่ดาวน์โหลด พี่กดข้างล่างว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดำเนินการต่อ เสร็จแล้วก็ไปที่ Play Store ข้างล่างสุด เสร็จแล้วมันจะมาคำว่าติดตั้ง กดติดตั้ง ตอนเนี้ยเขากำลังโหลดอยู่ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะพาไปต่อนะคะ แป๊บ อ่า พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ เรามากดเปิดกัน เปิด ถ้ามันไม่มาหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่หน้าจอของเรา แล้วก็กดถัดมานะคะ ถัดไป ถัดไป แล้วก็กดเริ่ม เสร็จแล้ว มันจะมาหน้านี้นะคะ กดที่บัญชี พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บ ให้กดคลิกตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียน เพราะเราเป็นคนใหม่ กดลงทะเบียน แล้วก็ใส่ชื่อของเรา เราชื่ออะไรใส่ลงไปนะคะ ถ้าใส่รหัสแนะนำไม่ถูกต้องนะคะ มันจะไม่ขึ้นนะ ให้เรากดรหัสแนะนำใหม่นะคะ A M J J แปดแปด นะคะ อ่า เสร็จปุ๊บ กดตัวนี้ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็กดลงทะเบียน เสร็จแล้วมันจะเด้งมานะคะ ที่หน้าผู้แนะนำนะคะ แล้วค่อยกดเลือกตรงนี้สำคัญเลย เรารู้จักมาจากตรงไหนให้กด Facebook ค่ะ แล้วก็กดยืนยัน ทีนี้มันจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เราตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้นะคะ แนะนำให้ตั้งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่า ตัวพิมพ์ใหญ่ชื่อของเราอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวพิมพ์เล็ก จากนั้นก็เป็นตัวหนังสือ อ่า ตัวหนังสือที่เราจำได้นะ ให้ตรงกันนะคะ ทั้งสองช่องเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขอะไรก็ได้ แล้วให้มันพอเราตั้งครบแล้วนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ ขึ้นเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย เราถึงจะกดบันทึกได้นะคะ แนะนำให้จดไว้ด้วยนะ ไอ้ตรงเนี้ยให้เราตั้งเองนะคะ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ เป็นสีชมพูทั้งหมดนี้เสร็จกดบันทึกค่ะ แล้วเราจะเจอกันทุกคนนะคะ อีกกรณีหนึ่งคือ พอเราตั้งรหัสผ่านไปเสร็จปุ๊บ มันจะเด้ง มันจะเด้งขึ้นว่า อ่า ไม่สามารถทำรายการได้หรือไม่สำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ มันจะพาเด้งกลับมาตรงนี้ ให้เรากดคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไปเมื่อกี้เนี่ย แนะนำให้จดไว้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ เบอร์โทรนะ อ่ะเราใส่นะคะ เบอร์โทรของเราที่สมัครไปเมื่อกี้ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ แล้วก็กดถูก แล้วก็กดคำว่าเข้าระบบ เขาก็จะพาเราไปเข้าระบบสู่หน้าแอปของเรานะคะ อ่า เนี่ย มันจะเด้งมาตรงหน้าแอปของเรานะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมันเป็นหน้าแบบนี้มันยังไม่ขึ้น ไม่ต้องตกใจเพราะคนใช้งานเยอะให้เรากดมาที่หน้าหลัก แล้วก็รอสักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ นะ แล้วก็ค่อยมากดตรงบัญชี มันจะช้านะ เพราะคนใช้งานเยอะ ถ้าเรากดตัวเนี้ยตัวบัญชีอ่ะมันยังไม่ได้มาหน้าเนี้ยของเรานะคะ